ในคลิปนี้ผมจะมาทดสอบ 10 เกมดัง Game Boy Advance บนเครื่อง Miyoo Mini Plus จะมีเกมอะไรบ้างไปดูกันเลย เกมแรก Castlevania Aria of Sorrow เป็นเกมแนว Metroidvania ตะลุยปราสาทเก็บเลเวลสู้บอสไปเรื่อยๆครับ เล่นได้แบบถนัดเลยนะครับ กราฟิกเนี่ยก็เป็นพิกเซลแบบสวยงามเลยนะ อุ้ย หลบไม่ทันนะเมื่อกี้ level up แล้ว ลุยบอสตัวแรกเลยนะ บอสโครงกระดูกยักษ์ นี่ ตีเพลินไม่ได้นะต้องคอยหลบด้วย ใช้หอกนี่ได้3ฮิตเลยนะ วืดเฉย อ้าวชนะแบบ easy easy เลยนะ ได้ของด้วย เป็นเกมดีที่แนะนำให้กลับไปเล่นกันนะครับ มาต่อกันที่เกม Pokemon Emerald เข้าฉาก battle เลยนะ ฉันเลือกนายลูกเจี๊ยบไฟ โดนไปก่อนหนึ่งที เดี๋ยวผมจะจับเจ้าหนอนตัวนี้นะ โปเกบอลนะ แวบ ต้องกด A รัวๆไหม เรียบร้อยครับ Miyoo Mini เนี่ยมันเหมาะกับเกมใส่คำสั่งอยู่แล้วนะครับเวลาเล่นเนี่ย smooth มากเลยและได้อารมณ์คลาสสิกด้วยนะ เจอท้าสู้ จัดไป ถ้าอยากวัดกันแล้วก็ได้เลย จัดท่าแรงๆหน่อย หมดหลอดทีเดียวร่วงครับ ฝั่งนู้นเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าวธาตุพืชนะเจอไฟก็เสร็จดิ หมดหลอดเหมือนเดิม super effective เลย เจี๊ยบไฟเรานี่โหดมากนะครับ แล้ว level up ด้วยนะ โอเคมากๆนะครับกับเกม pokemon บนเครื่อง Miyoo Mini Plus กดง่ายบังคับคล่องถือเล่นแล้วได้อารมณ์คลาสสิกดีด้วยครับ มาต่อกันที่เกม Final Fantasy Tactics Advance เป็นเกมแนววางแผน Turn Based เข้าข้างหลังแล้วก็โจมตีนะครับ การเดินแต่ละช่องมีความหมายครับต้องวางแผนดีๆ ผมว่าเป็นเกม Game Boy Advance ที่ภาพสวยมากเลยนะ มันเดินมาตีเพื่อนเราแล้ว การเล่นบนเครื่อง Miyoo Mini Plus เนี่ยก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากครับ ทั้งการบังคับที่ลื่นไหล แล้วก็สามารถพกเอาไปเล่นนอกบ้านสบายๆครับ ตัวเพื่อนเราเนี่ยคอมมันบังคับเองนะครับ ใช้เวทบิสาดนะครับ เวทน้ำแข็ง ล่วงไปแล้วหนึ่ง เพื่อนเรานี่ยังโหดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเกม Final Fantasy Tactics Advance ใครสายเกมวางแผนน่าจะถูกใจกันครับ เกม The Legend of Zelda The Minish Cap เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยชื่อดังของ Nintendo นะครับ การบังคับก็คล่องตัวไม่มีปัญหาครับ กราฟิกสวยงามตามสไตล์ Nintendo แผนที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ และเราสามารถเดินสำรวจได้ค่อนข้างอิสระเลยด้วย โอ้เจอตัวตุน drop หัวใจเติมเลือดนะครับ เจอตุนนี้แล้ว ในภาคนี้เราก็จะมีหมวกที่มีความสำคัญเป็นพิเศษเลย เป็นหมวกที่สามารถย่อส่วนตัวเราให้เล็กลง แล้วทำให้เราไปลุยในดันเจี้ยนขนาดจิ๋วได้ครับ เหลือตัวนิดเดียวเองนะ เป็นอีกภาคหนึ่งที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สนุกมากๆเลยครับ มาต่อกันที่เกม Fire Emblem The Sacred Stones เป็นเกมแนววางแผน Turn Based ที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นครับ เลือกอาวุธโจมตี ฉากสู้อย่างเท่ครับ แล้วก็รวดเร็วไม่เสียเวลา คิวไปหนึ่งแล้ว นอกจากสู้กันเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวละครเข้าไปคุยกับคนในหมู่บ้านได้ด้วยนะ จะมีการบอกข้อมูลเสริมเล็กน้อย ถึงตาศัตรูเดินบ้างแล้ว ฝั่งเรามีเพื่อนมาเพิ่มด้วยนะครับ ตามเนื้อเรื่อง โอเค เดี๋ยวลองมาใช้ตัวเพื่อนที่เพิ่งโผล่มาใหม่นะ เอ๊ะ ตรงป้อมนี้มันมีอะไร ไม่มีอะไรนะ งั้นเราก็โจมตีเลย อย่างที่บอกครับ ฉากสู้รวดเร็วฉับไว เป็นอีกเกมนะครับที่เหมาะกับมีติดเครื่อง Miyoo Mini Plus จะเล่นจะหยุดตอนไหนก็ได้ ชิวๆครับ เกม Final Fantasy ภาค 6 เวอร์ชั่นภาษาไทย ดีงามมากๆครับ เล่นแล้วก็จะรู้เนื้อเรื่องด้วย ตอนนี้อยู่ช่วงต้นเกมอยู่นะครับ อ้าวเจอมอน ทั้งชื่อทั้งเมนูต่างๆเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ เนี่ยครับถ้าโจมตีปืนไฟปืนน้ำแข็งแปลรู้เรื่องหมดนะครับ โอ้ยกดเร็วไปหน่อย ยูมินจัดการเลย ยูมินคือหอยทากตัวนี้นะครับ เอ้ยไอตัวนี้ ข้านึกออกแล้ว แกรู้จักมันเหรอ พอดีข้าเคยได้ยินเรื่องสัตว์ประหลาดที่กินสายฟ้ามาก่อนน่ะ แปลมาเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับเราก็จะอินกับเนื้อเรื่องได้มากขึ้นนะครับ ก็คือบอสตัวนี้อย่าไปโจมตีโดนกระดองของมันนะครับถ้ามันมุดไปในกระดองเราก็ต้องหยุดโจมตีก่อนนะครับ เนี่ยแหละครับข้อดีของเกมที่เป็นภาษาไทยลองกลับไปเล่นกันดูนะครับ มาต่อกันที่เกม Blockman Zero เป็นเกมแอคชั่นตะลุยด่านครับเราได้เล่นเป็น Zero นะ การบังคับเกมแอคชั่นเร็วๆแบบนี้กับเครื่อง Miyoo Mini Plus เนี่ยก็ยังเล่นได้ดีนะครับ บังคับได้ลื่นไหลเลย ผมใช้ดาบเป็นหลักด้วยนะ ปีนปีนปีน ยังไงยังไง โอ้ย ไปละ ห้องบอสหรือเปล่า ลบลบลบ อุ๊ย มันเปิดช่องแล้ว โอ้โหกระสุนมาขนาดนี้ ฟันฟันไม่ยั้ง ต้องหลบด้วยเอ้ย เกม Advance Wars ภาค 2 เกมวางแผน Turn Based ที่มาในธีมของทหารรถถังเครื่องบินรบ กราฟิกเนี่ยเป็น pixel art แบบสวยงามเลยแล้วก็ออกสไตล์น่ารักน่ารักด้วย แล้วเกมก็มีการแพ้ทางกันระหว่าง unit ด้วยนะการเล่นก็ต้องใช้การวางแผนพอสมควรเลยนะคือสนุกเลยแหละ รถถังเจอรถถังหน่อย ทีมเราสีส้มนะครับ เก็บเรียบ ฉากสู้ฉากอะไรมันก็รวดเร็วดีครับเหมาะกับพกไปเล่นนอกบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเคลื่อนที่กองกำลังของเรานะครับ จบ turn คราวนี้ฝั่งศัตรูเดินบ้างครับ ผลัดกันแบบ turn based เป็นอีกเกมวางแผนหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ว่าก็สนุกมากๆด้วยนะครับ แนะนำเลย เกม Dragon Ball Advance Adventure เป็นเกมแอคชั่นตะลุยด่านรัวหมัดที่สนุกมากๆครับ โอ้โห อย่างรัวครับ เนื้อเรื่องก็เป็นโกคูตอนเด็กนะครับ จะมีสู้บอสด้วยนะครับ อุ้ย ฟันแรง ต่อยแบบเทอร์โบนะครับ มีปุ่มเทอร์โบด้วย อุ้ย โดนอีกแล้ว ถ้าไม่มีปุ่มเทอร์โบนี่ผมอาจจะแพ้ก็ได้นะ <laughs> ผ่านแล้ว มีอีกหลายด่านเลยนะ ลุยต่อเลย ด่านนี้เราขี่เมฆสีทองด้วยนะ อย่างเท่ บอสคือไอตัวสีแดงนี่นะครับ โอ้ย หลบเก่งเกิน โดดถีบซะเลย นี่ combo ต่อเนื่อง เกม Super Mario Bros. 3 เป็นภาคระดับตำนานจากยุค Famicom ถูกอัปเกรดกราฟิกให้สวยขึ้นมาลงใน Game Boy Advance ครับ การเล่นต่างๆก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิม เก็บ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  แปลงเป็นแรคคูนแล้ว เดี๋ยวจะบินโชว์ให้ดูนะครับ ต้องมีพื้นที่ Take Off หน่อยนะครับ บิน หนึ่ง up บินต่อเลยนะ ไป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 อีกไปอีกไปอีก มาลงท่อตรงนี้ เนี่ยครับ เล่นบน Miyoo Mini Plus ก็จะได้ความคลาสสิกแบบนี้แหละครับ การบังคับก็เล่นได้ปกตินะครับ ตามที่ผมเล่นโชว์เลย ตรงนี้เราก็จะวิ่งเต็ม speed ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทดสอบ 10 เกมดัง Game Boy Advance ครั้งหน้าอยากให้ลองเกมอะไรเกมแนวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง BeBanx กันไว้ด้วย เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอน วันนี้ไปละครับ